ซึ่งแฟนของลอสซี่เขาจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับว่าลอสซี่ต้องการบอกอะไรเขาอยากให้สนามวันที่เป็นมูเกโลเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองทั้งหมด สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นแบรนด์ของทางฝั่งอิตาลีบ้างแล้วกันนะครับผมเพราะดีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ หมวก AGV ลงถึงเกือบร้อยใบเลยนะครับก็มีหลายรุ่นเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เค วัน เค สาม เอส วี นะครับก็มีลาย restock เข้ามาไม่ได้มีลายใหม่อะไรนะครับแล้วก็ restock ลายเก่าๆเข้ามาซึ่งเป็นลายตั้งแต่ปีช่วงปีปลายปีสิบเก้าแล้วก็ขายต่อเนื่องมาถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับก็มีอยู่ลายหนึ่งที่ผมขายดีมากแล้วก็ขายหมดไปในล็อตที่แล้วอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ล็อตนี้ก็มาเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเยอะเหมือนเดิมนะครับก็รีบๆจับจองกันแล้วกันวันนี้เป็นลาย Mugello สองพันสิบหก ครับผมอันนี้เป็นลายของ Valentino Rossi นะครับโดยรวมๆเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนแล้วกัน เอกลักษณ์ของ Rossi นะครับก็คือสีเหลืองมะนาวหรือสีเขียวมะนาวนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาทางทางฟังทางถ้าเป็นตัว Rossi เองเขาจะบอกว่าสีนี้คือสีเหลืองนะครับเป็นสีเอกลักษณ์ของ Rossi เองนะครับผมอันนี้ก็สวยงามทีเดียวค่อนข้างเรียบเรียบเรียบนะครับผมเราจะมาพูดถึงลวดลายกันแล้วกันลายนี้ชื่อลายว่า Mugello สองพันสิบหก หรือ Mugello นะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียกเลยนะครับก็ M U G E L L O นะครับ Mugello ก็คือเป็นชื่อสนามของอ่า ของสนามสนามหนึ่งใน MotoGP ก็คือใน MotoGP เนี่ยปกติก็จะมีของสนามที่อยู่ของทางฝั่งประเทศอิตาลีเนี่ยสองสนามก็คือ Mugello กับมิซานโนนะครับซึ่ง Mugello เนี่ยสำคัญต่อลอสซี่มากๆเหมือนกันถ้าเราจะเห็นนะครับก็คือเราจะเห็นทุกครั้งที่ลอสซี่อ่าเข้ามาแข่ง home race ก็คือสนามที่บ้านอิตาลีเนี่ยเขาก็จะมีหมวกพิเศษพิเศษขึ้นมาให้เราชมกันปีหนึ่งสองครั้งนะครับผมแล้วก็มีอีกครั้งนึงก็จะเป็นพวก Winter Test อะไรเงี้ยแสดงว่าปีหนึ่งอ่ะลอสซี่จะมีหมวกทั้งหมด สามใบบวกกับลาย signature ของเขาอีกหนึ่งใบ signature เนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนทุกๆสองปีหรือสามปีนะครับผมซึ่ง ปีนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงปีนี้ก็คืออันนี้เป็นลาย สองพันสิบหก นะครับคือ Mugello นะครับแล้วเรามาดูกันว่ารายละเอียด detail อะไรของมันมีอะไรบ้างเห็นเห็นเกลี้ยงๆเงี้ยผมก็พูดได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับจริงๆผมก็ไปศึกษามานะครับก็หนึ่งก่อนอื่นก็เลยก็คือสีเหลืองเนี่ยเป็นสีของ Valentino Rossi อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับเขาเป็นคนรักชาติมากนะครับเขาก็พยายามจะใส่ธงอิตาลีเข้าไปก็เป็น แดงขาวเขียวนะครับอันนี้เป็นธงชาติอิตาลีนะครับผม ด้านหลังครับมองไปอ่าก็เป็นหมาบูลด็อกของเขากับแมวของเขานะครับจริงๆมันมีชื่อนะแต่ว่าผมจำชื่อมันไม่ได้อ่า ซึ่งมันก็เป็นแดงขาวเขียวนะครับแต่แดงของลอสซี่มันจะออกไปทางส้มๆนิดนึงคือเขาเป็นคนที่ แก่แล้วนะครับ แต่ว่ายังมีหัวใจที่ค่อนข้างปี๊ดป๊าดนะครับ ก็จะใช้สีสันที่มันค่อนข้างแบบปี๊ดทีเดียวนะครับมูเกโลตัวนี้ก็เป็นแมวของเขานะครับ ลืมไปนะครับ หมวกใบนี้ออกแบบโดย Dudy Performance นะครับ หรือหรือศิลปินที่ออกแบบให้ลอสอ่าลอสซี่โดยตรงก็ชื่อ Aldo Rudy นะครับ ก็คือน่าจะเป็นเจ้าของนะครับ เป็นเป็นเจ้าของอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าดีไซเนอร์สตูดิโอนี้นะครับ คือจริงๆแล้ว Dudy Performance อาจจะมีคนทำงานหลายคน แต่ว่าคนที่ทำให้ลอสซี่เลยก็คือเจ้าของ เหมือนพวกอ่า Giorgio Armani อะไรเงี้ย คือปกติแล้วเขาก็มีดีไซเนอร์หลายๆคนในห้องเสื้อของเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ ถ้าเป็นงานหลักๆ ก็จะเป็นเจ้าของทำเองอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้อ่าก็มีธงนะครับ มีอย่างนี้ แล้วก็ตรงปากนะครับ ปกติลายเซ็นของ Valentino Rossi นะครับผม อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องหมวกเลยนะครับ พูดถึงลวดลายกันแล้วกัน เพราะว่าหมวกจริงผมก็รีวิวไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องลวดลายแล้วกัน มาเจาะลึกให้ดูว่าจริงๆหมวกที่มันดูสวยงามสวยอะไรเงี้ย จริงๆเขาการออกแบบของศิลปินเนี่ยเขามีการใส่ detail อะไรเข้าไปบ้างนะครับที่ฝั่งนี้เป็นธงอิตาลี ฝั่งนี้ก็เป็นธงอิตาลีคงไม่ใช่ธงชาติไทยหรอกครับ <laughs> โอเคครับ ก็หมวกตัวนี้นะครับ จริงๆเป็นลวดลายที่เคยอยู่ในตัวท็อปมาก่อนนะครับ ก็คืออยู่ในตัวคอซ่านะครับผม ซึ่งซึ่งตัวตัวที่ลอสซี่ใส่เองเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มันจะมีลาย อ่า track อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็คือเขาตัดออกไปนะครับ คือเขาก็ไหนๆก็เอามาลงตัวล่างแล้วไม่อยากให้มันเหมือนมากให้ทางเขาเรียกคนที่สะสมของของท็อปเนี่ยช้ำใจครับ เขาก็เลยเอาตัวนี้ออกไปหน่อยนะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นรูปสนามแข่ง มูเกโลด้วยนะครับผม แล้วก็มีลาย สี่หก ตรงนี้ อ่าวาเลนติโน รอสซี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น AGV โลโก้นะครับผม อ่ามาถึงจุดที่สำคัญสุดของของหมวกใบนี้นะครับ จริงๆดูเหมือนไม่มีอะไร อ่า มันก็เขียนว่ามูเกโลธรรมดา แต่จริงๆมันไม่ได้อ่านว่ามันไม่ได้สะกดว่ามูเกโลนะครับ ลองดูนะครับ M U G I A L L O มูไจโลนะครับ ไม่ได้แปลว่ามูเกโลหรืออย่างไร จริงๆลอสซี่เนี่ยเขาเขาเรียกอะไรเขาเขารักสนามนี้มากนะครับเขาเขาออกแบบสนามนี้โดยได้ใช้สีของสีเหลืองนะครับ แล้วก็ เขาจะพูดถึงแฟนๆเสมอ ก่อนที่จะใช้หมวกใบนี้ในสนามเขาก็มาเปิดตัวก่อนใช่ไหมเป็นพวกคล้ายๆกับอตอนเป็น free practice อะไรเงี้ยเขาก็เปิดตัวก่อน แล้วเขาก็อธิบายว่าหมวกใบนี้มันเกิดมันมีอะไรบ้างมี อะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ ซึ่งมูไจโลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมาจากคำว่า Popolo Giallo นะครับ Popolo Popo เดี๋ยวผมขึ้นให้ Popolo Giallo เนี่ยแปลว่า yellow crowd นะครับ yellow crowd ก็คือไม่ใช่มงกุฎสีเหลืองนะครับ crowd ที่แปลว่าฝูงชนนะครับเขาบอกว่าเขาอยากให้เนี่ยฝูงชนเนี่ย คำว่า giallo เนี่ยมันแปลว่าภาษาอิตาลีน่าจะแปลว่าสีเหลืองนะครับแล้วก็ popolo น่าจะแปลว่าฝูงชนนะครับเขาอยากให้สนามมูเกโลเนี่ยย้อมไปด้วยสีเหลืองนะครับก็ก็คือเขาเขาเหมือนคล้ายๆบอกเป็นนัยๆกับแฟน ซึ่งซึ่งแฟนของลอสซี่เขาจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับว่าลอสซี่ต้องการบอกอะไรเขาอยากให้สนามวันที่เป็นมูเกโลเนี่ย กลายเป็นสีเหลืองทั้งหมด ซึ่งไจโรเนี่ยจริงๆ ตรงนี้มันก็เป็นมูเกโลเขาก็เลยล้อเลียนคำว่ามูไจโรมาก็คือให้มันมีคำว่าชื่อสนามมูเกโลอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็ออกเสียงเหมือนกับว่า มูไจโรด้วยนะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับทำไม มูเกโลถึงสำคัญกับเขานะครับ จริงๆลอสซี่เนี่ยเขาคาดหวังกับสนามนี้ไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะว่าเขาอะตั้งแต่ปี สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ ถึง สองพันแปด นะครับ ก็คือ เจ็ด ปีเนี่ยเขาเข้า win ขึ้นโพเดียมอันดับหนึ่งตลอดเลย ก็คือสนาม home race แล้วเขาได้ที่หนึ่งด้วยเนี่ยคือเป็นอะไรที่มันสุดยอดแล้วสำหรับเขานะครับสำหรับชีวิตการแข่งขันในฐานะนักแข่งอิตาลีเนี่ยเขาก็เลยให้ความสัมพันธ์กับการออกแบบหมวกประมาณนี้อ่าเป็นไงครับก็หลังจากฟังตัว หมวกเขาเรียกอะไรนะรายละเอียดของ detail หมวกใบนี้แล้วก็ รู้สึกว่าหมวกมันก็ไม่ได้เกลี้ยงอย่างที่เราคิดนะครับ จริงๆมันมีข้อความมีอะไรสำหรับนักสะสมของ คนที่ชอบแฟนๆคนที่เป็นแฟนๆของลอสซี่เนี่ยก็รู้สึกอยากสะสมหมวกใบนี้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้หมวกใบนี้นะครับเคยอยู่ในตัวท็อปมาก่อนนะครับผมแล้วก็มาลงตัว เค วัน ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของทาง AGV แต่เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองอ่าจริงๆไม่แพงเลยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับก็หลังๆจากเราพูดถึงเรื่องของหมวกของ Rossi แล้วนะครับ ก็เรามาพูดถึงเรื่องของสเปคของหมวก AGV K วัน ใบนี้แล้วกัน ตัว AGV K วัน ใบนี้นะครับจริงๆเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณ สอง ปี หมวก AGV K วัน เนี่ยครับก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือ AGV Pista และ AGV Corsa นะครับสังเกตนะครับพวกช่องลมต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับ AGV Pista กับ Corsa เลยนะครับ ช่วงปงช่วงปากเนี่ยเหมือนกันเลยปากแหลมๆ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะต่างจาก เค สาม เอส วี นะครับ ตัวนี้ เอ สาม เอส วี มันจะเป็นสปอยเลอร์แบบเหมือนกึ่งกลมๆนิดๆ ตัวนี้มันจะเหมือนกับตัว Pista จี พี อาร์ นะครับผม แต่จริงๆปัจจุบัน Pista เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นออกโค้งๆนิดนึงแล้วนะครับ เป็นเรื่องของอ่า aerodynamic ที่เขาพัฒนาขึ้น ซึ่งตัวนี้มันก็ยังคงความสปอร์ตไว้ค่อนข้างสูงนะครับ AGV K วัน นี้ครับเป็นหมวก entry level ถึง mid level เนี่ย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็จะเป็น HJC ไอ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ Shark Skull ทู พอยต์ ทู นะครับ ซึ่งตัวนี้ตรง สอง ใบนั้นจะเป็น Sport Touring แต่ว่าตัวนี้เป็น Sport พันธุ์แท้เลยนะครับ ก็คือเน้นเรื่องของความลู่ลมแล้วก็ความเร็วนะครับ ตัวใบนี้เนี่ยออกแบบในอุโมงค์ลมเช่นกันนะครับ เรื่องของอุโมงค์ลมเนี่ยเขาก็จะ เน้นย้ำเรื่องของการออกแบบว่า test แล้วออกแบบมีการปรับตรงปรับแต่งเรื่องของ aerodynamic ใบนี้ลู่ลมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับร้อยปลายๆถือว่าโอเคเลย แล้วก็เรื่องของ airflow นะครับ หมวกใบนี้มี ventilation ทั้งหมด ห้า ช่องด้านหน้านะครับ เป็นการเปิดปิดอย่างนี้ อ่า ก็คือมี สอง หนึ่ง สามแล้วนะครับ แล้วก็ข้างๆ ข้างล่างอีก สอง รูนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ช่องเปิดปิดนะครับ เปิดปิดมันจะอยู่ด้านในนะครับ เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็อยู่แถวเนี้ย มันก็จะเปิดปิดได้ เห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเห็น มันจะมีตะแกรงอ่านี่อ่าเปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดจากด้านในเท่านั้น กรณีที่เราใส่หมวกอยู่แล้วใส่ถุงมือมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปัญหาปกติผมก็เปิดไว้ตลอดเลยนะครับ พวกนี้ยกเว้นกรณีที่ฝนตกฝนตกแล้วเราอยากจะปิดช่องลมทั้งหมดค่อยๆปิดทีเดียวเลยแล้วกัน มันไม่ได้ทำมาให้สำหรับเปิดปิดเล่นนะครับอ่าก็คือเปิดไว้อากาศบ้านเราร้อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้ทำอะไรตรงนี้ไว้ดันขึ้นนะครับ เป็น City Position เห็นไหม มันก็คือให้อ่าลมเข้าเวลาขี่เอื่อยๆอย่างเงี้ยกรณีที่เราขี่ในเมืองแล้วเราอยากให้มีลมเอื่อยๆเข้ามา หรือกรณีที่ฝนตกแล้วมีฝ้าขึ้นนิดนึงเนี่ยเราอยากจะเปิดนิดนึงเพื่อให้ระบายอากาศนะครับผมซึ่งหมวกใบ AGV K1 ใบนี้ไม่ได้มี anti fog มาให้ ไม่ได้มี Pinlock มาให้นะครับ แต่ว่าเป็น Pinlock Ready นะครับสามารถไปหาซื้อได้นะครับ ซึ่งราคา Pinlock ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมซึ่งถามว่าบ้านเราจำเป็นไหมก็แล้วแต่คนบางคนบอกจำเป็นช่วงหน้าฟงหน้าฝนขี่ลุยฝนเงี้ย fog ขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่าขี้เกียจนะครับ ไม่อยากให้มันแบบมาบดบังทัศนวิสัยสายตาก็แล้วแต่เลยละกันนะครับผมอันนี้ช่องลมข้างหน้า สาม ช่องนะครับ ด้านหลังไปจะมันจะไปออกตรงท้ายๆสปอยเลอร์ตรงนี้ อ่ามันจะมี คล้ายๆกับรูตรงนี้สอง สาม สี่เนี่ยซึ่งมันข้างในมันมีรูอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะพัดความร้อนความชื้นแล้วก็ออกไปนะครับ ตัวนี้ก็ระบายอากาศได้ดีพอสมควร เรื่องของเสียงลมนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้กลางๆถึง เพราะว่าหมวก AGV เนี่ยมันไม่ได้เป็นหมวกที่ค่อนข้างเก็บเสียงเท่าไหร่ เป็นหมวก Racing ด้วยนะครับ ก็คือถามว่าดีไหมดีกว่าตัว เค สาม เอส วี ครับ เพื่อเนื่องจากนวมตัวนี้ค่อนข้างแน่นกระชับ มันก็จะแนบกับลำคอได้มากกว่า เค สาม เอส วี ระดับหนึ่ง ซึ่ง เค สาม เอส วี ก็ออกมาจากออกมาก่อนรุ่นนี้ก็หลายปีอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็พัฒนาต่างๆมามากมายนะครับ ตัวนี้เป็นสายรัดคางแบบ ดี ดี Ring นะครับ ผมมั่นใจได้เลยนะครับ แล้วก็นวมภายในเป็นแบบถอดซักได้นะครับผ้าสปอร์ตนะครับแห้งไวนะครับ ไม่อมเหงื่อนะครับผม แล้วก็ใบนี้นะครับเหมาะสำหรับสำหรับคนใส่แว่นสายตานะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้มันจะมีเขียนนะครับ ว่า eye wear compatible นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงช่วงนี้เว้าเว้าขาแว่นนะครับ ใส่แว่นง่ายนะครับผม แล้วก็ภายในตรงช่วงหูนะครับมีเซาะร่องสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ หูฟังลำโพงอะไรเงี้ยเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจริงๆก็ใส่มาหลายรอบแล้ววันนี้ก็ไหนๆก็หยิบแล้วก็ใส่เพื่อให้ดูว่ามันใส่แล้วสวยงามแค่ไหนนะครับผมอันนี้ ใส่สบายนะครับ ลงไปค่อนข้างง่าย นวมแนบกระชับดีนะครับ ไม่ถึงกับหลวม ผมว่านวมตัวของ AGV K วัน เนี่ยทำมาได้ดีกว่า AGV เค สาม เอส วี นะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ ขี่รถเร็วนะครับ และอยากได้ความกระชับหน่อยนะครับ AGV เค สาม เนี่ยจะเป็น Sport Touring ก็จะออกแบบ ใช้งานในเมืองนะครับ นวมแก้มก็จะนิ่มกว่านี้ แล้วก็ใส่สบายกว่านี้ ซึ่ง AGV K วัน เนี่ยมันก็จะเน้นความ กระชับมากขึ้น ถ้าให้เทียบกับตัว Shark Skwal ทู กับ เอช เจ ซี ไอ เจ็ดสิบสอง ตัวนั้นจะแน่นกว่านะครับ ตัวนี้ก็ สบายกว่านิดนึงนะครับ โดยรวมแล้วช่วงหูก็รู้สึกสบายๆนะครับ มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้ใช้ชิล เดียวกับ เค สาม เอส วี เลยนะครับ สามารถ แล้วก็ชิลมีการเปิดเป็น step นะครับเนี่ย ประมาณหนึ่ง ตึง อ่าซึ่งก็สบายๆนะครับ การเปิดปิดก็จับตรงนี้ทีเดียวนะครับผมง่ายๆ เดี๋ยวผม ให้ดูรอบๆแล้วกัน ใส่แล้วรู้สึกวิญญาณลอสซี่จะเข้าสิงเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ใส่แล้ว ตัวนี้ถ้ามาใส่กับชิลดำจะสวยมากเลยนะครับผม พอดีผมไม่ได้พกชิลดำมา ไม่งั้นจะใส่ให้ดูด้วย สวยทีเดียวเลยทีเดียว ใส่สบายไม่อึดอัดมากนะครับ อันนี้ ถ้าใครเป็นแฟนๆ AGV หรืออะไรเงี้ย จริงๆก็ AGV ก็เป็นหมวกที่ดีแบรนด์หนึ่งนะครับผม แม้ว่าราคาจะสูงไปหน่อยเนื่องจากถ้าเทียบกับ เอช เจ ซี หรืออะไรเงี้ย Shark เงี้ยครับถ้า Shark ก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ เอช เจ ซี ตัว AGV จะแพงกว่านิดหนึ่งเนื่องจากเขาเป็นแบรนด์อิตาลีนะครับ ก็ดีไซน์มันจะมาจากทางยุโรปอะไรเงี้ย แล้วก็เกรดเขาเรียกด้วยลิขสิทธิ์ของตัว Valentino Rossi แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าครับ บวกพันหนึ่งก็จะได้หมวกที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวครับหมวก AGV K วัน Mugello สองพันสิบหก Valentino Rossi นะครับ สวยงามมี detail แล้วก็เรื่องของ detail ลายเรียกดีไซน์ต่างๆ ผมได้อธิบายไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะครับ ก็ทำให้หมวกเนี่ยมันดูน่าใช้น่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครเป็นแฟน Valentino Rossi ก็อย่าพลาดนะครับ สะสมนะครับ ซื้อเก็บไว้เลยนะครับล็อตนี้มาไม่เยอะเลยทีเดียวนะครับไอ้นี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าสนใจนะครับ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ใน ใต้วิดีโอนี้ผมจะแปะลิงก์คลิปไม่ใช่แปะลิงก์ของยูไอของ Shopee ไว้นะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปกดสั่งได้เลย สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ